พระเจ้าสุทโธทนะทรงพอพระทัยที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงครองคู่กับเจ้าหญิงยโสธราพิมพาในวังอย่างมีความสุข ทรงเข้าพระทัยว่าพระโอรสทรงพอพระทัยและทรงเพลิดเพลินกับสิ่งที่จัดหาให้จนลืมนึกถึงการเสด็จออกบรรพชาไปแล้ว หากแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น แม้เจ้าชายสิทธัตถะจะทรงอยู่กับความสุขสำราญในวัง ไม่ได้เสด็จออกไปเห็นโลกภายนอกตลอดจนบ้านเมืองและประชาชนเลย แต่ก็มักจะทรงปลีกพระองค์ไปทรงครุ่นคิดอะไรอยู่พระองค์เดียวในที่ห่างไกลจากผู้อื่นเสมอ เพราะบางครั้งก็ทรงรู้สึกเบื่อหน่ายกับความเป็นอยู่ในแต่ละวันไม่ได้ทำอะไร ชีวิตของพระองค์มีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจจนไม่ทรงรู้จักคำว่าทุกข์เป็นอย่างไร ชีวิตจริงๆเป็นอย่างไร แต่ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นผู้มีสติปัญญา จึงเมื่อมีเวลาเว้นว่างจากผู้อื่น ก็จะทรงนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาขบคิดว่า ความสุขเหล่านี้จะคงอยู่ตลอดไปจริงๆหรือ เรื่องที่อยู่ในพระทัยนี้ไม่มีผู้ใดรู้และเข้าใจ เพราะพระองค์ไม่ตรัสเรื่องนี้กับผู้ใดเลย เวลาผ่านไป 13 ปี นับแต่เจ้าชายสิทธัตถะกับเจ้าหญิงยโสธราพิมพาทรงสุขสำราญอยู่ในวังที่มีปราสาทสามฤดู บัดนี้เจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ 29 พรรษาแล้ว ส่วนเจ้าหญิงยโสธราพิมพากำลังทรงพระครรภ์ใกล้กำหนดมีพระประสูติกาล ในวันที่จะเกิดเหตุการณ์ครั้งสำคัญขึ้นนั้น เจ้าชายสิทธัตถะทูลพระบิดาขอเสด็จออกจากวังไปเที่ยวชมบ้านเมืองบ้าง ครั้งแรกพระเจ้าสุทโธทนะไม่ทรงยินยอม เจ้าชายทรงวิงวอนและอ้างว่าพระองค์ยังไม่เคยเสด็จไปพบประชาชนและทอดพระเนตรบ้านเมืองที่จะต้องเป็นพระราชาต่อจากพระบิดาเลย พระเจ้าสุทโธทนะจึงจำพระทัยทรงอนุญาตให้เจ้าชายเสด็จไปได้ อย่างไรก็ดี พระเจ้าสุทโธทนะก็ยังทรงกลัวว่าเจ้าชายจะทอดพระเนตรเห็นสิ่งต่างๆนอกวังที่ชวนให้มีพระดำริถึงการออกผนวช จึงทรงเตรียมป้องกันด้วยการมีพระบัญชาให้ตกแต่งสองข้างทางที่เจ้าชายจะเสด็จผ่านไปให้สวยงาม จะต้องมีแต่ผู้คนในวัยหนุ่มสาวเท่านั้น ห้ามคนชราและผู้ป่วยเจ็บออกนอกบ้านมาให้เห็นเด็ดขาด ให้จัดงานการแสดงรื่นเริงกันมากๆ ห้ามจัดพิธีที่ทำให้เกิดความเศร้าสลด เช่นพิธีศพ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้เจ้าชายทอดพระเนตรเห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆ และความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจเหมือนประทับในวัง ความพยายามและการกระทำของพระเจ้าสุทโธทนะ เช่นนี้สร้างความวิตกกังวลแก่เหล่าเทวดาบนสวรรค์เป็นอย่างมาก เพราะตั้งแต่พระโพธิสัตว์สันดุสิตจุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นนานถึง 29 ปีแล้ว แต่ยังทรงหลงมัวเมาอยู่ในเรื่องที่ห่างไกลจากการคิดออกผนวชเพื่อตรัสรู้อยู่เลย เหล่าเทวดาจึงประชุมกันและลงมติให้ส่งเทวทูตทั้งสี่ คือตัวแทนของเทวดาสี่องค์ลงมาโลกมนุษย์ เพื่อหาทางชักจูงให้เจ้าชายสิทธัตถะหันกลับมาคิดที่จะออกบวชให้ได้ หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ เทวทูตทั้งสี่ถือโอกาสลงมือในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกจากวังมาชมเมืองนั่นเอง เริ่มด้วยการแปลงร่างเป็นคนแก่ หน้าตาและผิวหนังเหี่ยวย่น เดินหลังโกง มีไม้เท้าช่วยยันเดินตัวสั่นงันงกอยู่ข้างทาง เจ้าชายสิทธัตถะไม่เคยทอดพระเนตรเห็นคนแก่ ในวังมีแต่คนหนุ่มสาว จึงตรัสถามนายฉันนะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารถีขับรถม้า ทำไมคนนั้นจึงหน้าตาเหี่ยวย่น หลังโกง ดูไม่มีแรงเดิน เดินไม่ค่อยจะไหว จนต้องใช้ไม้ยัน นายฉันนะตอบว่า นั่นคือคนแก่ อายุมากแล้ว จึงไม่มีแรงอย่างคนหนุ่ม คนเราเมื่ออายุมากขึ้น ก็ต้องแก่อย่างนี้ ไม่มีผู้ใดหลุดพ้นจากความแก่ชราไปได้ เหมือนกันหมดทุกคนพระเจ้าค่ะ เจ้าชายทรงนึกในพระทัยว่า หมายความว่าเราก็จะต้องแก่อย่างนี้ด้วยเหรอนี่ แล้วจะไม่มีหนทางหลุดพ้นจากความแก่ชราเหมือนกันหมดหรือ เมื่อผ่านเลยไปไม่ไกล เจ้าชายทอดพระเนตรเห็นคนหนุ่ม แต่ร่างกายซูบผอมซีดเซียว ท่าทางไม่มีความสุข เดินไม่ไหว จนต้องมีคนช่วยกันพยุง จึงตรัสถามนายฉันนะว่า ทำไมคนนั้นยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย แต่ไม่มีแรง ต้องช่วยพยุงเดิน จะพากันไปไหน นั่นคือคนเจ็บที่ป่วยหนักจนเดินเองไม่ได้ คงจะพากันไปหาหมอ คนเราต้องเจ็บป่วย ไม่มีผู้ใดหลุดพ้นจากความเจ็บป่วยไปได้เหมือนกันหมดทุกคนพระเจ้าค่ะ เจ้าชายทรงนึกในพระทัยว่า หมายความว่าเราก็ต้องเจ็บป่วยอย่างนี้ด้วยหรือ แล้วจะไม่มีทางหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บเหมือนกันทั้งหมดหรือ เมื่อผ่านเลยต่อไปอีก เจ้าชายทอดพระเนตรไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ เห็นร่างกายของคนที่ถูกห่อผ้าขาวไว้ทั้งตัวอยู่บนแท่นที่มีกองฟืนวางสุมอยู่ จึงถามนายฉันนะว่า ทำไมคนนั้นจึงต้องห่อด้วยผ้าขาว และดูเหมือนกำลังจะถูกเผาเล่า นั่นคือศพคนตาย ญาติกำลังจะทำพิธีเผา คนเราก็ต้องตาย ไม่มีผู้ใดหลุดพ้นจากความตายไปได้ เหมือนกันหมดทุกคนพระเจ้าข้า เจ้าชายทรงนึกในพระทัยว่า หมายความว่าเราก็ต้องตายด้วย เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ แล้วจะไม่มีทางหลุดพ้นจากการที่ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เหมือนกันทั้งหมดเลยเหรอ เจ้าชายทรงใช้ความคิดอย่างหนักด้วยความอยากรู้ ทำอย่างไรหนอ คนเราจึงจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ คือไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตายไปได้ หนทางหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ต้องมีอยู่ เราจะหาหนทางนั้นให้พบ หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ รอฟังเรื่องต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ